อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะครับผมเราก็จะไป ทัศนศึกษา สตูลนี่คือ ไม่รู้อยู่ที่ไหนนะครับผม
จะเกิดกับเธอ ไม่ยากเย็นอะไรใช่ไหมใครใครก็ทำได้อย่างนี้เพียงเอาศรัทธาที่เธอและฉันมีเป็นแรงพลังผลักดัน
ครับทุกคนเราก็อยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับผมเรามาเที่ยวกันนะครับผมเราก็ จะเตรียมพร้อมนะครับผมเพื่อ ไปล่องนะครับผม ครับผมไม่เคยมาครับผม ผมเคยมาครั้งแรกนี่ครับผม ดูครับผม ด้านล่างครับผม โอ้ ครับผมเข้าดิ นี่ ไป ผมไม่เคยมาด้วยครับผมก็แบบตื่นเต้น
นี่คือคุณลักษณะที่ดีของมุสลิม10 ประการจงจำเอาไว้ให้มั่นแล้วทำตามความประเสริฐจะเกิดกับเธอ ไม่ยากเย็นอะไรใช่ไหมใครใครก็ทำได้อย่างนี้เพียงเอาศรัทธาที่เธอและฉันมีเป็นแรงพลังผลักดัน เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงแค่ในนานจงเดินตามวิธีที่สมบูรณ์เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงมุสลิมแต่จงเป็นมุสลิมที่ดี หนึ่งคือศรัทธาจริงแท้ไม่สั่นคลอนสองอิบาดะห์ถูกต้องตามแบบอย่างสามงดงามจรรยามารยาทข้อสี่รอบรู้สติปัญญาล้ำเลิศห้ารักษาระเบียบวินัยหกจำเอาไว้อาชีพการงานดีเจ็ดสุขภาพแข็งแรงแปดชนะใจตัวเองข้อเก้าเก่งบริหารเวลาข้อ10จำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น
ว่าตอนนี้ก็เล่นล่องแก่งเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ไปก็คือการไปที่เซ็นทรัลหลังจากที่ผมเล่นล่องแก่งอะไรสนุกนะครับแล้วก็เราก็มากินข้าวนะครับผมแล้วก็เตรียมตัวละหมาดนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้ก็ไปดูกันนะครับผมที่ เซ็นทรัลว่ายังไงครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผมไป ก็อยู่ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับผม ไป นี่นะครับผม โอ้ตึงเกิน ว่าผมดูดิ
ไปเดี๋ยวผมจะซื้อของฝากให้ครอบครัวครับผม ซื้ออะไรก็ได้ขนมเลขนม
ไปเดี๋ยวผมค่อยถ่ายที่รถนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีแลกซ์ก่อนนะครับผม ไป เพราะว่าตอนนี้ครับผมก็ได้ไปซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ทุกคนก็ไปซื้อกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เราก็รอที่จะกลับนะครับผม ก็เราก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยว ผมจะถ่ายตอนที่ผมขึ้นรถแล้วก็กลับ ก็ไปเจอกันที่โรงเรียนว่ายังไงแล้วก็ จบคลิปนี้นะครับผม ผมจะบอกว่าผมกลัวที่จะล่องแก่งนะครับผมแต่ว่าผมก็อยากจะลองสักครั้งหนึ่ง ว่ามันก็สนุกดีครับผมผมอยากจะไปล่องอีก แต่ผมมีโอกาสนะ
นี่คือคุณลักษณะที่ดีของมุสลิม10 ประการจงจำเอาไว้ให้มั่นแล้วทำตามความประเสริฐจะเกิดกับเธอ
ไม่ยากเย็นอะไรใช่ไหมใครใครก็ทำได้อย่างนี้เพียงเอาศรัทธาที่เธอและฉันมีเป็นแรงพลังผลักดัน
เกิดเป็นมุส